กล่าวคำว่า สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนที่รักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมวิชาดนตรีสากล อี พี นี้เราเจอกันเป็น อี พี ที่เจ็ดแล้วนะลูก อ่า เราจะมาเริ่มต้นกิจกรรมแรกด้วยการฝึก ear training กันนะคะ นักเรียนฟังแล้วร้องตามลูกพร้อมกันค่ะ โซมีมีหนูร้อง ฟังค่ะ มีโซโซลาลองว่า ฟังลูก ลาโซลาโซมีร้องตาม ฟังนะ มีโซลาโซมีร้องตาม ฟังลูก มีโซลาโซโดร้องตามค่ะ ฟังลูก โดโดโด ร้องว่า ฟังค่ะ โซลาโซลามีร้องตาม อ่า เราได้ฝึก ear training กันไปแล้วนะคะ เราต่อไปเราจะมาวอร์มเสียงด้วยการเปล่งเสียงให้ตรงกับเสียงที่นักเรียนได้ยิน โดยเปล่งตามเสียงสระของภาษาอังกฤษนะคะ A E I O และ U อ่า เสียงแรกเราจะออกเสียงเสียง A ก่อนนะคะ A นะคะ A แบบนี้นะลูกนะ พร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม ไป A เทคนิคการวอร์มเสียงแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนหายใจเข้าไปเยอะๆ แล้วใช้ลมหายใจเดียวเปล่งเสียงออกมา ให้เรา control ลมหายใจให้มันสม่ำเสมอกัน และเปล่งออกมาให้เต็มเสียง อีกหนึ่งรอบนะลูกนะ เสียง A นะคะ หนึ่ง สอง สาม A และแต่ละเสียงนะคะ แต่ละระดับเสียงที่เราเปล่งออกมาให้มีความเชื่อม ให้มีหางเสียงเชื่อมกัน ต่อไปเราลองเปล่งออกเป็นเสียง R R นะคะ R รูปปาก R จะกว้างขึ้น R R นะลูกนะ หนึ่ง สอง สาม R อีกหนึ่งรอบค่ะ พร้อมกันนะ เด็กๆเปล่งเสียงจากพร้อมครูหนุ่ยเลยนะ หนึ่ง สอง สาม A R ขอโทษที เมื่อกี้ออกเสียง R ค่ะ หนึ่ง สอง สาม R เสียง R อีกหนึ่งรอบนะคะ หนึ่ง สอง สาม R ต่อไปออกเสียง U อูคือมาจากเสียง U แต่ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นออ่างทั้งหมดเราเลยต้องออกเสียงว่าอูอูนะคะ อูพร้อมกันหนึ่งสองสาม อีกหนึ่งรอบค่ะหนึ่งสองสาม ได้ไหมคะอีกหนึ่งรอบนะเสียงอูอีกหนึ่งรอบนะคะหนึ่งสองสาม อ่าเอาละค่ะเด็กๆสามารถนำวิธีการวอร์มเสียงนะคะเทคนิคการวอร์มเสียงต่างๆที่คุณหนุ่ยได้ฝึกฝนให้เนี่ยไปฝึกที่บ้านนะคะก่อนที่เราจะร้องเพลงอะไรก็ตามเราวอร์มเสียงก่อนจะทำให้เส้นเสียงเราเนี่ยคงที่ยิ่งขึ้นแล้วก็เปล่งเสียงได้ไพเราะมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปเนี่ยเราจะไปทบทวนเพลง อ่าเดี๋ยวเราไปพบกับการ เข้าสู่กิจกรรมขับร้องนะคะวันนี้ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เนี่ยคุณหนุ่ยได้ สอนเพลงร้องไว้ทั้งหมดสามเพลงด้วยกันนะคะคือหนึ่งเพลงรักแม่ไม่เปลี่ยนใจ สองเพลงอะไรคะเพลงเมืองไทยของเรานะคะและสาม อี พี ที่แล้วคุณหนุ่ยสอนเพลงอะไรไปลูกเพลงอะไรนะคะเพลงรักพ่อนิรันดรใช่ไหมลูกเดี๋ยว อี พี เนี้ยคุณหนุ่ยขออนุญาต สอบเก็บคะแนนเด็กๆได้ไหมคะเพลงแรกเลยคือเพลงรักแม่ไม่เปลี่ยนใจ อ่าวิธีการสอบเก็บคะแนนทำยังไงเด็กๆตั้งใจฟังดีๆนะคะให้นักเรียน เปิดคลิปวิดีโอหรือคลิปวิดีโอเนี้ยที่เป็นท้ายท้ายคลิปอะค่ะคุณหนุ่ยจะแทรกเพลงที่เป็นเพลง backing track ให้นะคะนักเรียนเปิดคลิปวิดีโอตรงนั้นเปิดแล้วก็ร้องเพลงมาแล้วก็อัดวิดีโอคลิปแล้วก็ส่งมาที่ไลน์กลุ่มหรือว่าจะส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวคุณหนุ่ยก็ได้คุณหนุ่ยมีไลน์อยู่ในแอบแฝงอยู่ในไลน์ห้องนักเรียนทุกห้องเลยนะลูกเพราะฉะนั้นนักเรียนส่งงานมาได้เลยนะคะหรือว่าจะส่งมาทางไลน์ส่วนตัวก็ได้อ่าอัดคลิปคลิปร้องเพลงนะคะแต่ละคลิปจะมีคะแนนทั้งหมดยี่สิบคะแนนร้องเพลงรักแม่ไม่เปลี่ยนใจยี่สิบคะแนนร้องเพลงเมืองไทยของเรายี่สิบคะแนนเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนไม่ส่งการบ้านหรือไม่ส่งคลิปสอบเนี่ยเด็กๆจะหายไป คะแนนนักเรียนจะหายไปเยอะมากเพราะฉะนั้นเด็กๆตามตามคะแนนด้วยนะลูกตามส่งงานตามส่งส่งคลิปสอบด้วยนะคะอ่าเดี๋ยว อี พี นี้เนี่ยเราจะไปทบทวนเพลงรักแม่ไม่เปลี่ยนใจก่อนนะคะแล้วก็ส่งคลิปสอบคุณครูด้วยนะคะ
เหนื่อยเพียงไหนเหนื่อยอย่างไรไม่เคยบ่น จะอดจะทนไม่เคยจะท้อใจ หวังให้เธอเติบโตและสูงใหญ่ เหนื่อยเพียงใดไม่ท้อเลย ขอบคุณที่คอยดูแล รักแท้แท้จึงห่วงใย ขอบคุณที่รักและใส่ใจ จะรักแม่ไปไม่มีเปลี่ยน ขอบคุณที่คอยดูแล รักแท้แท้จึงห่วงใย ขอบคุณที่รักและใส่ใจ จะรักแม่ไปไม่มีเปลี่ยน รักแม่จริงไม่มีเปลี่ยน รักแม่จริงไม่เปลี่ยนใจ
คู่นี้นะคะเราได้ไปทบทวนเพลงที่เราขับร้องกันนะคะ เดี๋ยวกิจกรรมต่อไปเราจะไปทบทวนการฝึกบรรเลงดนตรีกันนะคะอ่าเริ่มต้นด้วยสเกลแล้วก็ต่อด้วยเพลงที่เราใช้บรรเลงกันนะคะ เด็กๆเตรียมตัวเปิดแอปพลิเคชัน Perfect Piano ได้เลยค่ะ
สำหรับการฝึกเล่นเครื่องคีย์บอร์ด คุณครูขอแนะนำให้เด็กๆ โหลดแอปพลิเคชัน Perfect Piano มาเล่นกันนะคะ สามารถโหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android ค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ให้เข้าแอปพลิเคชัน Perfect Piano จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ จากนั้นให้กดไปที่รูปคีย์บอร์ดค่ะ แล้วให้กดรูปสามขีดด้านบนขวานะคะ ถ้าเป็นระบบ Android ให้กดไปที่คีย์ที่มองเห็นให้เป็นเลขแปดค่ะ แต่ถ้าเป็นระบบ iOS ให้กดคีย์ที่ปรากฏบนจอให้เป็นเลขแปดเหมือนกันเลยค่ะ
ค่ะ เข้าสู่กิจกรรมบรรเลงดนตรีกันนะคะ เราจะมาเริ่มกิจกรรมแรกด้วยการทบทวนสเกล C กันค่ะ นักเรียนเปิดแอปพลิเคชัน Perfect Piano ขึ้นมาเลยนะลูกนะ แล้ววางมือที่แอปพลิเคชันเลยค่ะ สเกล C โด เร มี ฟา ซอล ลา ที โด นะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง ทบทวนพร้อมกันนะคะ หนึ่งรอบ สาม สี่ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง อีกหนึ่งรอบค่ะ สาม สี่ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง อ่า เดี๋ยวเรามาเล่นพร้อมจังหวะนะคะ นักเรียนพร้อมนะคะลูก เตรียมตัว นับ หนึ่ง สอง สาม เริ่ม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง อีกรอบหนึ่งนะคะ เตรียมตัว นับ หนึ่ง สอง สาม เริ่ม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง พอได้ไหมคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ หนึ่ง สอง สาม เริ่ม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เมื่อสักครู่นี้เราวอร์มนิ้วมือขวาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มคอร์ด C เข้าไปด้วยให้สำหรับสเกล C นะคะ คอร์ด C วางมือตรงไหนลูก วางมือที่ octave ที่สองนะคะ สำหรับเด็กๆที่ใช้แอปพลิเคชัน Perfect Piano นักเรียนวางมือเดียวก็ได้นะลูก อ่า ส่วนใครที่มีคีย์บอร์ดอยู่ที่บ้านไม่เป็นไร วางสองมือเหมือนคุณครูก็ได้นะคะ คอร์ด C ประกอบไปด้วยโน้ตอะไรลูกจำได้ไหมคะ คอร์ด C คือโน้ตโด มี ซอน ใช้นิ้วก้อยนิ้วกลางและนิ้วโป้งกดพร้อมกันสามนิ้ว ลงไปนั่นเอง เวลาเราจะกดคอร์ด C พร้อมสเกล C เราจะกดพร้อมโน้ตตัวโดค่ะ โดตัวแรก แล้วก็โดตัวที่แปด แล้วก็กดคอร์ด C นะคะ แล้วก็ไล่กลับมาหาโดตัวที่หนึ่งก็กดคอร์ด C อ่า เด็กๆลองเล่นพร้อมคุณครูนะลูกนะ หนึ่ง สอง สาม ไป C สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ C ไป สี่ สาม สอง หนึ่ง สาม สอง C พอได้ไหมคะ อีกหนึ่งรอบนะลูกนะ สาม สี่ เริ่ม C สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ C สี่ สาม สอง หนึ่ง สาม สอง สี่ อ่า ได้ไหมคะ เดี๋ยวเราไปเล่นพร้อมจังหวะนะลูกนะ เตรียมตัวค่ะ พร้อมกันนับหนึ่ง สอง สาม ไป สี่ สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 สาม สอง หนึ่ง สาม สอง สี่ อีกหนึ่งรอบนะลูกพร้อมกันนับหนึ่ง สอง สาม ไป สี่ สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 สาม สอง หนึ่ง สาม สอง สี่ รอบสุดท้ายนะคะ พร้อม หนึ่ง สอง สาม ไปคอร์ด C สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 สาม สอง หนึ่ง สาม สอง สี่ อ่า พอเล่นกันได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวเราได้วอร์มนิ้วกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทบทวนทบทวนเพลง When the Saints Go Marching In นะลูกนะ เตรียมตัวเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทบทวนเพลง When the Saints Go Marching In นะคะ อี พี ที่แล้วครูหนุ่ยทบทวนให้ตั้งแต่ห้องที่หนึ่งถึงห้องที่สิบหกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งอ่า เด็กๆเล่นพร้อมกันค่ะ โดมีฟาซอนนะ หนึ่ง สอง สาม โดมีฟาซอน โดมีฟาซอนอีกรอบลูก หนึ่ง สอง สาม โดมีฟาซอน โดมีฟาซอนอีกครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม โดมีฟาซอน มีโดนิ้วกลาง มีนิ้วโป้ง โดมีเรนิ้วกลางค่ะ นิ้วชี้เรลูก ต่อไปมีมีเรโดนะคะ บรรทัดที่สามห้องที่เก้านะคะ มีมีเรนิ้วชี้เรโป้งโด อ่า ต่อไปโดมีโป้งกลางค่ะ โดมีซอนนิ้วก้อยลูก ซอนซอนฟาค่ะ ซอนฟา อ่า บรรทัดที่สี่ห้องที่สิบสามนะคะ มีฟาซอนนะลูก หนึ่ง สอง สาม มีฟาซอน มีโดเรโดนะคะ มีนิ้วโป้ง โดนิ้วชี้ เรนิ้วโป้ง โด สอง สาม สี่ จำได้ไหมเอ่ย อีกหนึ่งรอบนะคะ ทบทวนกันอีกหนึ่งรอบ โดมีฟาซอนนะลูก โดนิ้วโป้ง มีนิ้วกลางนะคะ สาม สี่ ไป โดมีฟาซอน โดมีฟาซอนอีกรอบ สาม สี่ ไป โดมีฟาซอน โดมีฟาซอนอีกรอบนะคะ เตรียมตัวไป โดมีฟาซอน มีโดนิ้วกลาง มีนิ้วโป้ง โดนิ้วกลาง มีนิ้วชี้ สอง สาม บรรทัดที่สาม มีมีเรโดค่ะ มีมีเรโด โดมีโป้งกลางลูก โดมีนิ้วก้อยซอนค่ะ ซอนซอนฟาค่ะ ซอนฟา ต่อไปบรรทัดที่สี่นะคะ มีฟาซอนห้องที่สิบสามลูก ไป มีนิ้วกลางนะคะ มีนิ้วนางฟา ซอน มีโดกลางโป้งค่ะ มีนิ้วโป้ง โดเรโดชี้โป้งลูก เรนิ้วโป้ง โด อ่า เดี๋ยวเราจะไปเล่นพร้อมเพลงกันนะคะ เด็กๆทบทวนพร้อมครูหนุ่ยเลยนะ เตรียมตัวค่ะ มิโด โดมีฟาซอนอีกรอบค่ะ ไป โดมี โดมีฟาซอนอีกรอบหนึ่งนะคะ ไป มีโดนิ้วกลาง นิ้วโป้ง มีเรนิ้วกลาง นิ้วชี้ค่ะ มีมีเรโดลูกเต็มตัว ไป โดมีโป้งกลางค่ะ ซอนนิ้วก้อย ซอนฟา มีฟาซอนกลางนางก้อยเต็มตัว มีฟา มีโดนิ้วกลาง นิ้วโป้ง เรโดนิ้วชี้ นิ้วโป้ง ค่ะ เมื่อสักครู่นี้เราได้ทบทวนห้องที่หนึ่งถึงห้องที่สิบหกไปแล้วนะคะ นักเรียนสังเกตที่ห้องที่สิบหกนะลูก เราจะเจอเครื่องหมายอะไรคะ เราจะเจอเครื่องหมายประทุนหนึ่งถูกไหม เจอเครื่องหมายประทุนหนึ่งแล้วก็เจอเครื่องหมายย้อนถูกไหมลูก เครื่องหมายย้อนทำหน้าที่อะไรคะ ทำหน้าที่ย้อนกลับไปเล่นห้องที่มีเครื่องหมายย้อนอีกหนึ่งตัว อ่า เด็กๆลองหาสิว่าเครื่องหมายย้อนอีกหนึ่งตัว หรือห้องที่เราจะย้อนขึ้นไปคือห้องที่เท่าไหร่คะ อ่า ถูกแล้วค่ะ ห้องที่สอง นักเรียนเจอหรือยัง อ่า นักเรียน นั่นแปลว่าเมื่อเด็กๆเล่นจนถึงห้องที่สิบหก ที่ร้องว่า มีโดเรโด นักเรียนต้องย้อนกลับไปเล่นห้องที่สอง ถูกไหมคะ อ่า ห้องที่สองร้องว่าอะไรคะ โดมีฟาซอน นั่นหมายความว่าเราย้อนเล่นเพลงนี้สองรอบ แต่เด็กๆสังเกตไหมคะว่าห้องที่สองจะมีสัญลักษณ์หรือเครื่องหมายทางดนตรีอีกหนึ่งเครื่องหมาย เป็นเลขแปด มีตัว V แล้วก็มีตัว A นะคะ แปด วี เอ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ออกตาวา ออกตาวาทำหน้าที่อะไรทราบไหมคะ ออกตาวาทำหน้าที่ เพิ่มเสียงขึ้นไปแปดเสียง ความหมายของของสัญลักษณ์นี้คืออะไรรู้ไหมลูก หมายความว่าเมื่อนักเรียนเล่นย้อนกลับไปรอบที่สอง นักเรียนจะต้องข้ามเสียงขึ้นไปแปดเสียงหรือหนึ่งออกเทป ความหมายก็คือรอบแรกเราเล่นออกเทปที่สอง เออขอโทษค่ะ รอบแรกเราเล่นออกเทปที่สาม รอบที่สองย้อนขึ้นไปเราต้องย้ายมือไปวางออกเทปที่สี่ ออกเทปที่สี่อยู่ตรงไหนเด็กๆ อ่า เดี๋ยวนักเรียนเปิดแอปพลิเคชัน Perfect Piano แล้ววางมือตามครูหนุ่ยเลยนะ วางมือที่ออกเทปที่สามก่อนนะคะ ในแอปพลิเคชัน Perfect Piano อะค่ะ นักเรียนข้างบนนะมันจะมีแถบเลื่อนสามารถเลือกออกเทปได้ อ่า แถบออกเทปที่สามคือปุ่มเขียวๆ แถบที่เป็นสีเหลืองคือออกเทปที่สี่นะคะ อ่า นักเรียนดูดีๆนะลูกนะ เมื่อเราเล่น จบแล้ว มีโด เร โด สอง สาม สี่ แล้วย้ายออกเทปที่สี่ ออกเทปที่สี่คือ two back เอ่อ two back three คู่ที่สี่ คือออกเทปที่สี่นะคะ สังเกตดีๆนะคะ อ่า แล้วก็ย้ายมาแล้วเราก็เล่นโน้ตเดิมเลยค่ะ โด มี ฟา ซอน โด มี ฟา ซอน เหมือนเดิมเลย โด มี ฟา ซอน ซึ่งรอบที่สอง เสียงคีย์บอร์ดเราจะเปลี่ยนไปเป็นเสียงสูงขึ้นหนึ่งออกเทปนะคะ ตอบเล่นเหมือนเดิมเลยลูก โด มี ฟา ซอน มี โด มี เร แล้วก็ห้องต่อไปบรรทัดที่สาม มีมีเรโดเล่นเหมือนเดิมเลยค่ะ มีมีเรโด ต่อไปโดมี โดมีซอนนิ้วก้อยเหมือนเดิมเลยค่ะ ซอนฟา มีฟาซอนกลางนางก้อยลูก มีโดนิ้วกลางกับนิ้วโป้งเหมือนเดิมเลยค่ะ เรโดนิ้วชี้กับนิ้วโป้งค่ะ สอง สาม สี่ แล้วหยุด จบแล้วจบเพลงแล้วนะคะ นั่นหมายความว่าเพลง When the Saints Go Marching In เราเล่นทั้งหมด สอง รอบนะคะ รอบแรกเราเล่นที่ octave ที่สาม พอจบแล้วย้อนไปรอบที่สอง ย้ายมือไป octave ที่สี่ นั่นเองค่ะ เด็กๆพอเข้าใจแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นเพลงนี้กันทั้งเพลงเลยนะลูกนะ เตรียมตัวนะคะ รอเพลงนะลูก พร้อมค่ะ โดมีฟาซอน octave ที่สามก่อนนะ โดมีฟาซอนโป้งกลางนางก้อยอีกรอบ โดมีฟาซอนโป้งกลางนางก้อยอีกทีค่ะ มีโดนิ้วกลาง นิ้วโป้ง นิ้วกลาง นิ้วชี้ มีมีเรโดกลางกลางชี้โป้งค่ะ ไป โดมีค่ะ ไป โดมีซอนนิ้วก้อย ซอนฟา ต่อไปมีฟาซอนค่ะ ห้องที่สิบสาม มีโดนิ้วกลาง นิ้วโป้ง เรโดนิ้วชี้ นิ้วโป้งค่ะ เตรียมตัวย้ายมือ octave ที่สี่พร้อมกันไป โดมีฟาซอน โดมีฟาซอนอีกรอบนะคะ ไป โดมีฟาซอน โดมีฟาซอนอีกรอบลูกไป มีโดนิ้วกลาง นิ้วโป้ง นิ้วกลาง นิ้วชี้ มีมีเรโดค่ะ เล่นเหมือนเดิมนะลูก โดมีโป้งกลาง โดมีนิ้วก้อยซอน ซอนฟาค่ะ มีฟาซอนลูกเต็มตัว ไป มีโด นิ้วโป้ง เรโด นิ้วโป้ง นะเด็กๆพอเล่นได้ไหมคะ เดี๋ยวเราจะคุณหนุ่ยจะสรุปให้อีกหนึ่งรอบนะคะ เพลง When the Saints Go Marching In เล่นทั้งหมดกี่รอบเอ่ยสองรอบนะคะ รอบแรกเราเล่นที่ octave ที่สาม แล้วเราเจอเครื่องหมายย้อน ย้อนกลับไปเล่นรอบที่สองที่ octave ที่สี่นั่นเองค่ะ ฝากการบ้านนะคะ ให้เด็กๆฝึกฝนและทบทวนเพลง When the Saints Go Marching In ที่แอปพลิเคชัน Perfect Piano ได้เลยนะลูกนะ ส่วนท้ายคลิปนะคะ ครูหนุ่ยจะมีเพลง รักแม่ไว้ให้เด็กๆสอบร้องเพลงด้วยนะลูก สอบร้องเพลง รักแม่ไม่เปลี่ยนใจค่ะ